สปอยของมังงะวันพีชในตอนที่หนึ่งห้าแปดในตอนนี้มีชื่อตอนว่าล็อกและฮาราน ซึ่งหน้าปกตอนนั้นก็จะเป็นเรื่องราวที่ยามาโตะเธอนั้นไปเยี่ยมหลุมศพฮีโร่ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยมันก็ได้มีการเปิดเผยชื่อนะว่าฮีโร่คนนั้นเขานั้นมีชื่อว่าโคสกิโมเรีย ซึ่งก็แน่นอนว่าชื่อของเขาดันมีชื่อโมเรียเหมือนกับเกโคโมเรีย และก็ดันมีเรื่องราวที่เราได้รู้ว่าโมเรียเนี่ยเขานั้นเคยต่อสู้กับไคโดที่วาโนะมาก่อนเพราะฉะนั้นนี่ก็เลยกลายเป็นประเด็นใหม่ที่มันน่าสนใจนะเกโคโมเรียเนี่ยกำลังจะได้มีการเปิดเผยความลับอดีตของเขาหรือไม่ โดยที่เนื้อหาในตอนนี้ก็จะเริ่มต้นมาเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้วซึ่งในตอนนั้นโรเจอร์เขานั้นไปหาล็อกที่เกาะเจโนสึและก็บอกว่าพวกเขาเนี่ยไม่ควรจะมาต่อสู้กันที่บ้านแจ็คกี้ซึ่งในตอนนั้นล็อกเขานั้นก็ได้เปิดเผยว่าเขาเนี่ยหลงรักผู้หญิงคนหนึ่งและก็ไม่ได้รักแจ็คกี้แล้วและในตอนนี้ผู้หญิงคนนั้นก็เพิ่งมีลูกออกมาซึ่งเด็กคนนั้นเนี่ยคือไมเชลดีทีสหรือว่าจากพาร์ทหนวดดำที่เพิ่งได้มีการเปิดเผยก่อนหน้านี้นะว่าเขาเนี่ยเป็นลูกชายของล็อกดีซีเบก และหลังจากนั้นก็ได้มีการเฉลยนะว่าฮารานเขานั้นรับข้อเสนอห้าผู้เฒ่าในการจัดการกลุ่มโจรสลัดล็อก และหลังจากนั้นฮารานก็ได้ออกเดินทางไปต่อสู้และเราก็จะได้เห็นล็อกและฮารานเนี่ยปะทะกันด้วยฮาคิจนสุดท้ายพวกเขาเนี่ยก็น็อกไปทั้งคู่และมิตรภาพของพวกเขาสองคนนั้นก็ได้สิ้นสุดลงในวันนั้น ตัดภาพไปเมื่อ สามสิบเก้า ปีก่อนในตอนนั้นฟิกาแลนการิงเขานั้นเจอสิ่งที่น่าสนใจที่กอดวาเล่ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเขานั้นมั่นใจนะว่าท่านนิมต้องชอบแน่ ซึ่งเราจะได้เห็นผู้หญิงผมแดงและลูกสองคนซึ่งเขาเนี่ยคือแชงและแชมล็อกแม้ว่าในตอนนี้จะยังไม่ได้มีการเปิดเผยใบหน้าผู้หญิงคนนั้นก็ตามนะฮะ และหลังจากนั้นเนื้อหาเนี่ยก็ได้ตัดจบพร้อมกับข้อความที่บอกนะว่าที่หน้าวันพีชไม่งด โอเคเลยนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดของสปอยในคลิปนี้นะฮะส่วนถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ